กระหน่ำและตอกย้ำให้จำจนขึ้นใจ ร้านน้ำมะนาว ตลาดบ้านแขก ตลาดร่วมใจอาคารสอง จำหน่ายมะนาวสดทั้งปลีกและส่งคัดสรรมะนาวสดแท้จากไร่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หมดความกังวลใจเรื่องสารตกค้างและยาฆ่าแมลง แน่นอน นวัตกรรมที่ทันสมัย ระบบเครื่องอัตโนมัติไว้รอคั้นมะนาวให้ท่านอีกด้วย ไม่เสียเวลาไม่รอนานเหมือนกับที่ผ่านมาอีกแล้ว ครบเครื่องเรื่องมะนาวตรงไปที่ร้านน้ำมะนาวทั้งสองสาขา สาขาที่หนึ่งตลาดบ้านแขก สาขาที่สองตลาดร่วมใจอาคารสอง หรือสนใจติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่คุณจารุณีโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า หก สี่ สี่ เจ็ด สอง สอง สี่ ศูนย์ แปด เก้า หก สี่ สี่ เจ็ด สอง สอง สี่